อุ้ยฉันจะมาดูลำไยในช่วงหัวค่ำเหมือนครั้งก่อนๆ อันนี้บอกเลยว่าคิดผิด เพราะว่าลำไยจะมาเปิดเวทีลูกทุ่งสแควร์ในครั้งนี้
ใช่
ทัน FC นานานันหรือเปล่า
นั่นนะสิ
ทัน FC เพชรกทาวุฒิหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้ว
อ่า
FC ไรอันซันฟอร์มหรือเปล่า
ยังไง
พวกนี้ก็ต้องมาจองกันแต่หัววันนะ
และครั้งนี้ก็คือก็ซูเปอร์สตาร์ทั้งวงเลยตอนนี้ก็คือหลายคนแบบ
ถูก
request มากนะ
บอยและแอนมาทั้งครั้งนี้มาเพื่อลูกทุ่งสแควร์โดยตรง
แวบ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 
เดี๋ยวโอ้นี่ครั้งแรกเลยเนาะ
ถูก
อืม
โจยมนินทร์ล่ะมา
เรายังไง
โอ้โหศิลปินมากันขนาดนี้นี่ก็พิเศษแล้วแหละ
อืม
อุ๊ยโชว์ดีเจไหนคุณฮะคุณร้อง
ครับ
เอาเขาหอนเพลงใหม่
อ่ะคุณมาพี่ไกรสอนพี่เอาเลยโชว์
intro ให้ผมหน่อยดิ
sample หน่อย sample หน่อย
sample เพลง
จำไม่ได้แล้ว
สื่อสาร
ความรู้สึกผ่านคลื่นเพลง
ผ่านคลื่นเพลงลูกทุ่งรักไทย
ลูกทุ่ง สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งนะฮะวันนี้พวกเรา3คนนะฮะอุ้ยอาฝั่งน้องใครฮะคุณ
ดีเจไกรสอนครับ
ดีเจบุ๊คครับ
พูดดังๆและดีเจหนุ่มเจียระนะฮะวันนี้พวกเราทั้ง3คนบอกเลยว่ามาอัปเดตเรื่องราวที่ตอนนี้เป็นประวัติศาสตร์ของวงการลูกทุ่ง
ดีเจบุ๊คครับ ถูกต้องครับผม
นั่นก็คือ
ลูกทุ่งสแควร์อ่า
ยังไงพี่ไกรสอน
เนื่องในโอกาสครบรอบ10ปีของ90ลูกทุ่งรักไทย
ครับผม
ถูกต้อง
เป็น
อ่า
คอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่มาก
ใช
ใหญ่มาก
่
ๆครับนักร้องนี่มากันแบบว่า50 กว่าชีวิต
ทำไมกูแต่งเหรอเพื่อน 50กว่าชีวิต
ครึ่งร้อย
50กว่าชีวิตครึ่งร้อยเลยนะครับ
ครับผม
นับบอกเป็นตัวเป็นตัวเลยประมาณ57คน
อ
ครับ
อันนี้ตามรูปที่เราบอกว่าให้ดูนะว่าประมาณ50กว่าคนแต่ว่าผมนับประมาณ
ืม
ใช่
57คน
อ่า
58
58แล้วฮะ
ใช่
อาจจะมีมากกว่านี้ไหมครับ
จริงๆก็ จริงๆก็มีมาอีกนะแต่ว่าคือเวลาเรามีจำกัดไง
จำกัดเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์หน้างาน
เออ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าความพิเศษของครั้งนี้ก็คือว่าเป็น10ปี90ลูกทุ่งรักไทย
ครับ
ความ10ปีแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเรื่องราวที่ยาวนาน
ถูกต้องมี story ยกตัวอย่างเช่นเรามีปูชนียบุคคลด้านซ้ายมือของผมที่อยู่กับ 90
โอ้ยฉันมาทีหลัง
ไม่ได้เขามาทีหลังพวกเรา
เอาเหรอเขามาหลังพวกเราอีกเหรอ
มาทีหลังเออใช่
ใช่
ต้องสวัสดีพวกผมนะครับเนี่ยสวัสดียังครับ
กราบเท้าครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะถึงเล่าเรื่องถึงคอนเสิร์ตอ่ะคุณจัดรายการที่นี่มาตอนไหน
ผมจัดมาก็นับตอนนี้ก็3 เดือนได้แล้วครับ
บุ๊กเอาจริงจังเอาดีๆ
อันนั้นจริงๆเหรอ90นี่ก็จัดมาประมาณสัก5-6 ปี
เอาเข้าบริษัทช้างไทย
อ่ะนั่นแหละรวมช้างไทยประมาณ7 ปี7
บ้า
ปี
เมื่อก่อน
7 ปี
เพราะว่ามึงเข้าประมาณปี61ไหม62
ประมาณนั้น ถึงไหม
62
เออ5ปี 5 ปี5
เพราะว่า
ปี
ไม่ก็ประมาณ6 6 7 6 ปี
ตั้งแต่ 98ด้วยใช่
อืม
ก็
ไหมล่ะ
ใช่ใช่รวม98 อีสาน
98
FM ด้วยก็ประมาณนั้น
เพราะว่าเหมือนภพศิลป์จะมาก่อนอยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่งแล้วนี่ก็ตามมา
อืม
พี่ไกรสอนแล้วพี่ไกรสอน
ก็5-6 ปีเข้ามาทีหลัง
5-6ปี อ่าเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องที่90แต่ว่าเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการมานานมาก
ถูกต้อง
วงการวิทยุนี่คือ30 ปีนะ
30ปีเรียกได้ว่า
ฉันใช้ชีวิตอยู่ในวงการวิทยุ
แก่คาวิทยุ
อืม
ตายคาไมค์
จริงตั้งแต่เรียนมหาลัยยันจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคย
ตอนนี้ 60ป่ะครับ
อีกไม่กี่ปีรับเบี้ยคนชรา
ก็
อ๋อ
มึง
<laughs> พอเหรอ300
ไม่ก็คือแบบแล้วแต่เนาะคือหน้ามันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะ
เออ
อ่าก็หน้าเด็กไงก็เขามีคนดูแลดีดูแลดีดูแลดี
อ่ะเล่าถึงคอนเสิร์ต10 ปี90ลูกทุ่งรักไทยมีความพิเศษอะไรบ้างก่อนนะฮะอ่ะพี่ไกรสอนจากพี่เลยพี่คิดว่าอะไรพิเศษในครั้งนี้ที่คนดูทุกคนต้องไป
อ่ะครับ
ความเยอะไง
ของศิลปินหรือว่าพวกตัวเราเอง
ของดีเจ
พวกเรา
จริงๆของดีเจ
พวกเราความเยอะของเรา
เออ เออเออยังไงยังไงอ่ะอ่ะอ่ะเยอะพวกเรายังไง
โอ้โหศิลปินมากันขนาดนี้นี่ก็พิเศษแล้วแหละ
อืม
อ่ะให้คุณไล่ฝั่งแกรมมี่โกลด์ก่อนเลยเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ต้น
ครับ
พี่ไม้ไง
ๆมาแน่นอน
พี่ไม้นี่เคลียร์คิวเลยปกติเนี่ยหลังๆมาแกไม่ค่อยรับงานร้องเพลงแล้ว
เออ
แกก็จะไปทำธุรกิจของแกแล้ว
อ่
ครับ
ก็
า
ไปเล่นละครบ้างอะไรบ้างนั่นนี่นู่นนะฮะส่วนงานเพลงก็หลังๆก็ยังไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ค่อยมีออกมานะ
อืม
งานร้องเพลงก็ไม่ค่อยดีแต่ว่า
เพลงล่าสุดของพี่ไม้คือเพลงอะไรนะกับข้ามสาลาไหม
อย่า ไม่
อ๋อเหรอ
โอ้ย
โอ้ยนานมากจนจำไม่ได้
กับความสนามมีอีกมีหลังจากนั้นอีก
ครับ
เออเพลงอะไรวะเพลงล่าสุดพี่ไม้อะ
อะไรนะเทปอ่ะ
รู้แต่ว่ามีปลาร้าแซ่บไหม
อะไรเทปสักอย่างเทปที่เกี่ยวกับเทปอะ
อืม
อ่ะไม่รู้
อ่าว่ากันไป
อะไรเทปม้วนสุดท้ายอะไรสักอย่างเนี่ยนู่นนี่นั่นจำไม่ได้แล้วแต่ประมาณเนี้ย
อืม อ่ะของพี่คือฝั่งแกรมมี่พี่ไม้มาแน่นอน
ครับ
อืม
มีน้องๆฝั่งแกรมมี่มาอีกไหมครับพี่
ก็ของ Tidal Music ไง
อ่า
จาสิงห์ชัยน้องอายจริงๆแล้วก็ใครอีกอะกิมกลอย
ครับ อืม โอเค
เด็กในสังกัดก็มาด้วยใช่ไหมครับน้องๆของพี่ไก่สอน
อ่ะ มา
ใช่ไหมมาครบเลย
อ่ะคุณฮะคุณต้องเล่าเลยฝั่งลำไยไหทองคำ
ครับ ทำไมคุณรู้เนี่ย
เออต้องเล่าคุณต้องเล่า
คุณรู้ได้ยังไง
อ่ะคุณดูจากรูปไงฮะคุณ
ก็ผมชอบผมหมายถึงว่าผมอยากให้เขามา
เออ
และเขาก็มาจริงๆคือมี FC หลายคนเวลาดู Facebook Live เขาบอกทำไมลำไยไม่มาถาม
ลำไยต้องมาและลำไยมาไม่เท่าไหร่แดนเซอร์ลำไยต้องมา
ถูกต้องครับ
บอกเลยว่าความพิเศษของลำไยนี้จะให้คุณเล่าคุณไม่เล่านะผมต้องเล่าเองนะฮะคุณ
ตัวตึงเลยครับคือลำไยเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่เคยมาลูกทุ่งสแควร์แล้ว
เออ
ครั้งนั้นนี่ก็คือก็เป็นซูเปอร์สตาร์แหละและครั้งนี้ก็คือก็ซูเปอร์สตาร์ทั้งวงเลยตอนนี้ก็คือหลายคนแบบ
ถูก อืม
request มากนะครับแล้วเขา
เอาง่ายๆแดนเซอร์หญิงก็ดังแดนเซอร์ชายก็ดัง
อ่า ดังดังไปถึงนู่นเลยออสเตรเลีย
เออ
FC เขาเยอะมากนะ
และที่สำคัญบอกก่อนว่าใครที่บอกว่าอุ๊ยจะมาดูลำไยในช่วงหัวค่ำพักก่อนจ้าเพราะว่าลำไยมาเปิดเวทีให้พวกเรา
ครับ โอ้
เปิดเวทีแล้วเดี๋ยวเขาจะมีงานต่อนี่เคลียร์คิวมาเลยนะ
นี่เคลียร์คิวเลย
เขาบินมาบินกลับเพื่อเราเลย
อ่ะบินเลยเหรอคุณ <laughs> ต้องขอบคุณฝั่งในห้างประจักษ์ชัยแล้วก็ไหทองคำนะฮะ
ก็ อ่า ครับผม
ที่ให้คิวของลำไยมาก่อนหน้า เพราะว่าต้องมาเปิดเวทีลูกทุ่งสแควร์ในรอบแบบว่าครบรอบ 10 ปีแบบนี้ ดังนั้นใครที่บอกว่า อุ๊ย ฉันจะมาดูลำไยในช่วงหัวค่ำเหมือนครั้งก่อนๆ อันนี้บอกเลยว่าคิดผิด เพราะว่าลำไยจะมาเปิดเวทีลูกทุ่งสแควร์ในครั้งนี้ดังนั้น
ช้า เพราะฉะนั้นต้องรีบมา
มาก่อนถูกนะฮะ
งานเริ่มเราเริ่มแต่เที่ยงวัน
ถูกต้อง
ปกติเริ่มบ่ายโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะติดเวลาเดิมก็อาจจะทำให้พลาดได้อยากจะย้ำว่าอยากให้รีบมานะครับมาตั้งแต่ช่วงสายๆเลยก็ดีมาจับจองที่นั่งกัน
เออ อ่ะ ถูกต้อง
นะครับ
อ่ะฝั่งผมฝั่งผมอยากเล่า
ทันหรือเปล่ามาสายๆทันหรือเปล่า ทัน FC นันอนันต์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ทัน FC เพชรกทาวุฒิหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้ว
FC ไรอันซันฟอร์มหรือเปล่า
ยังไง
พวกนี้ก็ต้องมาจองกันแต่หัววันนะ
คนที่มาจองไม่เท่าไหร่
น่าจะมา
เธอเจอ FC ฝั่งฉันก่อน
ใครครับ
บ้าน AB
อืม
บ้านแอนอรดีและบอยสิริชัยเอ
โอ้ทันป่ะเออทันหรือเปล่า
ออันนี้บอกว่ามาจากเมืองนอกเพื่อเคลียร์คิวมาลูกทุ่งสแควร์พี่ไม้อันนี้บอกว่าเคลียร์งานเพื่อมาลูกทุ่งสแควร์
เออ
บอยและแอนมาทั้งครั้งนี้มาเพื่อลูกทุ่งสแควร์โดยตรง
แวบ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 
เดี๋ยวโอ้นี่ครั้งแรกเลยเนาะ
ถูก
โจยมนินทร์ล่ะมา
บิ๊กบอสก็มาพี่โจก็มา
FC มาอีก
หลายคนมาก
แล้วก็เอาในสังกัดเพชรบ้านแพงมาด้วย
ๆอืม
ใครหรอ
วัดศิวดล
มีอีก
มาวัดมานะฮะ แล้วก็เอาง่ายๆคือตอนนี้คือรายชื่อศิลปินน่ะแน่นมาก เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ว่ามีใครมาบ้างในครั้งนี้นะฮะ
แน่นมาก
ดังนั้น อ่ะลองไล่ดูซิอ่ะถ้าเกิด
อ่ะแซกชุมแพอ่ะ
แซคชุมแพแน่นอนมา
ซันน้องซันก็มา
เออ
การทัศนะ
อืมนะ
แก๊งนี่ไงแก๊งอะไรนะ ฟอนไซแคนมวลกุบ
กบสุพจน์
แก๊งกบสุพจน์แก๊งเต้ยจักริน
เต้ยจักริน
พี่ดาราธัญพรตอนนี้ก็มาเหมือนกัน เออ
บอสธีรพงศ์ก็มา
นี่
นี่รูปหล่อเลย
อันนี้อะไรนะ
นันอนันต์ก็มา
พี่ปู
พี่ปูชุลีพร
สายแบบว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่หน่อย
พี่จ่อย
พี่จ่อยรวมมิตรนะฮะ นี่
หญิงทิติการ
ต้นฉบับลืมฮุดซิปแลนดี้อีสาน แต่งตัวมาแมนหุ่นปาดาราโกมาแน่นอน
อ๋อ
มีคนหนึ่งผมชอบมาก
เออ
ใคร
เด็กๆเลยเป็นฝรั่งร้องเพลงลูกทุ่ง
นั่นก็คือ
พี่โจ
โจอะไรฮะ
โจนี่มั้ง
โจนัส
<laughs> นะครับนี่ก็มานะครับ
เอ อ อ่ะ มีใครอีกฮะ นี่ คนนี้นี่เป็น FC เขาเลย
ครับ
ตอนนี้เพลงเข้ามามากๆชอบที่สุดเลย
เพลงอะไรครับ
แต่ว่าเขาเป็นเวอร์ชัน cover นะ แต่ว่าเพลง cover เขาดังมาก
อืม
หนิงหนิงคำพนาง
โอ
ก่อนหน้านั้นบอกว่าตัวแฟนว่าจังใด
้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือหน่องว่าทางผ่าน เพลงนี้ดังมากในต่อๆนะฮะทุกคนนะ มีใครไหมฮะ สุสายใยต้นฉบับของตัวแฟนว่าจังใดกันมานะครับผม
อืม
ใครที่อยากมาฟังเวอร์ชันสดๆ แล้วก็เวอร์ชัน cover เนี่ยก็มาเวทีลูกทุ่งสแควร์ได้ครบแน่นอน
ครับ
น้องหลิวอัจฉริยาด้วย
แน่นอนและพี่ฝนธนสุนทรพลาดไม่ได้
คนนี้คือ
เอิ้นขวัญวรัญญา
เออ ใครอีกใครอีกหมดยัง
โอ้เยอะเหลือเกิน
นานๆไปแล้วเนาะ
การทัศนะพูดไปยัง
ไปแล้วอ่ะคุณฮะ
อ่า
เด็กในสังกัดคุณเขาก่อนหน้านั้นเป็นทีวิตวันทุกวันนี้เป็นอะไรฮะ
เดี๋ยวนี้เขามาเปิดตัวชื่อใหม่ครั้งแรกเลย
อ่ะครั้งแรกอีกแล้ว
เอ้าเปลี่ยนชื่อวงแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนเป็น How HD แล้ว
How HD
เออ เราต้องรอติดตามว่าเฮาเอดีจะเป็นแบบไหน
ทำไมครับ ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยครับ
เอามันจะ เราจะต้องเอาไว้อีกข่าวหนึ่งไหม เราต้องเอาไว้
<laughs>
อีกเทปหนึ่งไหม
เออแต่ว่าไปเจอน้องๆได้จากทีวิตวันเป็นเฮาเฮดดี
เดี๋ยวค่อยแยกมา
How HD
ผลงานเพลงดังตอนนี้รถแห่เล่นทุกคนเลยก็คือก็มาเช่นเดียวกันนั่นก็คือแคทอาริยาปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้นั้นโอ้อย่าลืมนะฮะข้างในไปดูได้นะ <laughs> เออเอาหมดหรือยังทุกคนนะศิลปินเราตอนนี้ไล่รายชื่อครบหมดยังข้าวสารแลนด์
ขวัญน้องขวัญขวัญคนสิตา
ใช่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 ฝั่งข้าวสารแลนด์นะฮะน้องก๊อตจิรายุน้องน้ำอ้อยเหรอฮะแล้วก็
จากวีหก
น้ำอ้อยสมใจรัก
เออแล้วก็ใครอีกอ่ะ คือมาเยอะมากถ้าเกิดบางคนเราไม่ได้พูดชื่อ
น้องป่านปานชีวา
ใช่ใช่
จากค่ายชัวร์แล้วก็หญิงจี้ดาวจรัสฟ้าจากชัวร์
ถูกต้อง
ครับ
เมลตวิสาก็มา
น้องมุกพิรุณก็มานะ
ถูกต้อง
นะครับ
น้องฟลุกอะไรนะฮะ นี่
ฟลุกเมธวัฒน์หรือเปล่า
ถูกต้องนะฮะ เอาหลายคนจริงๆนะเนี่ย
เยอะ
กระติ๊บสุรางคนางเออไอจริงๆไทยดอลมิวสิกว่าไปละ
ครับ
เลไลไลฟ์สด
เออถูกต้องสาวแย้สาวแย้สาวแย้เจติยา
สาวแย้ไม่ได้มาคนเดียวนะ
มาพร้อมใคร
มาพร้อมกับศิลปิน
หนุ่มยศสุนทร
ถูกต้องเพลงเขาตอนนี้กำลังมาในขึ้น90ลูกทุ่งรักไทยเลย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ อ่ะดังนั้นนะครับผมรายชื่อศิลปินพวกเราไม่ได้พูดไปทั้งหมดไม่ต้องน้อยอกน้อยใจรูปทุกท่านมีอยู่แล้วนะฮะเออเอาย้ำกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผมวันที่2 มิถุนายนนะฮะ
มิถุนายน
ครับ
ความพิเศษในรอบ10ปี90ลูกทุ่งรักไทยพี่ไกรสอนให้พิเศษอะไรบ้างเล่าสิ
ก็จะมีดีเจของเราขึ้นไปเห่าหอนกันด้วย
อุ้ยโชว์ดีเจ ไหนคุณฮะคุณร้อง
ครับ
เอาเห่าหอนเพลงใหม่
อ่ะคุณ พี่ไกรสอนพี่เอาเลย
intro ให้ผมหน่อยดิ
sample หน่อย sample หน่อย
sample เพลง
จำไม่ได้แล้ว
สื่อสาร
ความรู้สึกผ่านคลื่นเพลง
ผ่านคลื่นเพลงลูกทุ่งรักไทยส่งต่อความฮิตโดนใจให้เราเชื่อมใจไปถึงกันอุ้ยเราร้องได้ว่ะเราร้องได้
ลูกทุ่งรักไทยส่งต่อเพลงฮิตโดนใจให้เราเชื่อมใจไปถึงกัน เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวของจริงของแท้ของเต็มเดี๋ยวฟังที่บนเวทีดีกว่า
อีกที เดี๋ยวไม่เดี๋ยวของเต็มไป react อีกข่าวหนึ่ง
เออ
เอออุ้ยเราร้องได้อ่ะอีกทีได้ไหมมา1 2 3
สื่อสารความรู
สื่อสารความรู้สึก
้สึก
ผ่านคลื่นเพลงลูกทุ่งรักไทยส่งต่อความ
ผ่าน ต่อเพลงฮิตโดนใจให้อะไรเนี่ยคุณได้ซ้อมหรือเปล่า
โดนใจให้เรา นี่ล่าสุดชัดใช้คำพิท่าเต้นให้เราด้วยนะเออมีคำพิท่าแบบ
เป็นบอยแบนด์เลย
อะไร ต้องไปรอดูว่า
เอาเวลาซ้อมตอนไหน
ไม่ต้องไปรอดูเผื่อมีเซอร์ไพรส์ที่หน้าเวทีนะฮะเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งก็คือแน่นอนว่าจากพี่ช้างแน่นอน รอบนี้มัน10,000 บาทไหมหรือว่ามีพิเศษกว่าเดิม
มี
มียังไง
ก็มี10,000 บาท
เอ้าก็ไม่พิเศษกว่าเดิมเลย
เหมือนเดิม
ครับพิเศษกว่าเดิมคือเราเอาแก้วไปขายด้วย
เออมีแก้วหลายคนบอกว่าอยากได้แก้วนะฮะ
อ๋อ มีของแจกไหมครับแจกพิเศษ
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่เหมือนกัน
แค่ศิลปินมาเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าพิเศษมาก
ถูกต้อง
โอ้
แล้วเยอะ
ถูกต้อง
สุดๆแล้ว
แล้วไม่มีเวลาจะแบบอะไรแล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ร้องเพลงกันด้วย
นะฮะ เออ
เออนะ
อ่ะมา
ครับ
ทุกคนทิ้งท้ายหน่อยเลยเราย้ำอีกทีนึงเจอกันวันที่2มิถุนายนนะครับผมเวลาตั้งแต่เที่ยงจริงๆไปตั้งแต่9
ใช่ครับ
โมง 10 โมงได้เลยเพราะว่าคุณจะไม่มีที่นั่งแล้วนะฮะน้ำมาแตกแล้วเหรอคุณเออ
ยัง
คือใครที่บอกว่าจะไปรอช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยบอกเลยว่างานนี้มีโอกาสที่จะไม่ได้มีที่นั่ง
อ่าต้องรีบไปแต่เช้า
ดังนั้นรีบไปจองที่
ครับ
ไปหน้าเวทีก็ดีไปข้างๆเวทีก็ได้ หรือจะว่าไปยืนบนรถไฟฟ้าก็มีพื้นที่ให้เหมือนกัน
ใช่นะครับ
นะครับผม
โหงานนี้ต้องคนแน่นแน่ๆเลยเนี่ย
แน่นมากนะฮะ
ไม่อยากจะคิดเลยอะ
แค่ดีเจก็คนเดียวก็แน่นแล้ว
โอ๊ย
ถูกต้องเอาล่ะ ทุกคนมาแล้วทุกคนปิดเลยแล้วมันจะนานกว่านี้คุณจะไม่ได้จัดรายการต่อ
ฉัน จะไปยืนตรงไหนหลังเวทีเนี่ย
โอเคเดี๋ยวสรุปนะฮะ2มิถุนายนนี้นะครับเราเจอกันให้ได้นะครับเพราะว่าดีเจทุกคนนี่มีความตั้งใจในการร้องเพลงมากรวมถึงศิลปินทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะมาเรียกว่า
ฉลอง
ฉลองนะฮะครบรอบ
ใช่
ครับ
10 ปีของเราใช่ครับ
หนึ่งทศวรรษ
10 ปี 90 ลูกทุ่งรักไทยนะฮะ มีความพิเศษก็คือศิลปิน 50 กว่าคน และความพิเศษมากกว่านั้นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสปอนเซอร์ แล้วก็โชว์จัดเต็มจากศิลปินนะฮะ รวมถึงดีเจด้วยไปกันได้เลยนะฮะ
ครับ
ที่ไหนนะพี่ไกรสอน
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเกาะพญาไท
เที่ยงวันยัน6 โมงเย็นนะครับ
มีสินค้าราคาพิเศษจากผู้สนับสนุนของเราด้วย
ถูกต้อง
เออ แต่ว่าเขาไม่เข้าช่องเราไม่เป็นไร
เผื่อเขาดูอยู่ไง
เอาเหรอเออ
เขาจะได้เข้าไง
โอเคได้เลยฮะ
อ่า
เอาเจอกันนะฮะ ครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 90 ลูกทุ่งรักไทย แล้วก็บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองนะครับ รวมถึงเราดีเจทุกคนมาสนับสนุนทุกๆคนนะฮะนี่อย่างวะ
ครับ
อ่ะ ไปแล้วดีกว่านะฮะ ยังไงก็ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตาม channel ของหนุ่มจิระด้วยนะฮะ กับจิระเล่นจิระเล่ามาสิวาซูฟังนะครับ ผมนี่คือรายการ จักรวาลลูกทุ่ง <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไปละ
บุ๊กทำไมหน้าเนียนจังไปทำอะไรมา